เลยพี่น้อง ลองจิ้มแลพี่น้อง จิ้มแลก่อนพี่น้องเออ จิ้มก่อนมาแล้วพี่น้อง เกี่ยมบ่าวสิทธิ์พี่น้องเออ วันเกิดลูกสาวดีมันกินเลี้ยงกันเล็กน้อยพี่น้องเออ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง FC ทางใหม่ของเก่าพี่น้อง ที่ให้เกียรติรับชมคลิปบ่าวสิทธิ์ตลอดมาพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กัน กดติดตามบ่าวสิทธิ์กันพี่น้องนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปพี่น้อง โอ้ ร้อนพี่น้อง มาเบิ่งกงเกิงมา
เห็นไหม
ด้วย แซ่บพี่น้อง แซ่บ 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 ไปอย่างเนาะ ปีกไก่พี่น้อง ได้แรง สุดเลยพี่น้อง หัวกำๆ พี่น้องเอ้ย